มีมะเขือ มะเขือตอแหล กินแล้วมันก็สิตอแหลคือมะเขือ กินก่อนเด้อ แล้วก็วันนี้นะคะ ตั้งชื่อเมนูก่อนนะคะ ขนมจีนน้ำยาพริกแกงใต้ปลาทูน่า บายเชฟชุดนอน เชฟยุวดีจ้ะ แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ ไปกินนำกัน อร่อยจัง <laughs> มาจ้ะ มาเจอเชฟชุดนอนเช้านี้ เช้านี้ที่สายแล้ว แดดออกนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำยานะจ๊ะ แบบว่าง่ายๆ สไตล์ยุวดีนะจ๊ะ ง่ายแบบง่ายมาก ไม่ต้องแบบเตรียมเครื่องเยอะเลย มาเริ่มทำกัน อันดับแรกเราก็ใช้พริกแกงใต้นะ เพราะเราชอบกินพริกแกงใต้ เราเอาพริกแกงใต้ไปโขลกกับนี่ มีกระชาย พริกแกงใต้ แล้วก็เกลือ แล้วก็วันนี้เราจะใช้เนื้อสัตว์ เราจะใช้เป็นทูน่านะจ๊ะ เดี๋ยวเราเอากระชายก่อนเนาะ เอากระชายตำให้มันละเอียดก่อน มันจะได้หอมนะจ๊ะ เอาเลือกเอาที่เป็นหัวๆ มันมาตำ กระชายเราปลูกเองนะจ๊ะ ใส่หลายก็หอมหลาย <laughs> โอ้ ฟงลุฟงลงนี่ ใช้เกลือนะจ๊ะ เพื่อให้กระชายเราตำละเอียดเร็วขึ้น ไม่ต้องมีขั้นมีตอนอะไรนะจ๊ะ เพราะว่าแต่ก่อนเราเห็นเวลาเขาทำในงานเนาะ ต้องเอากระชาย เอาพริก เอาหอมแดง เอาตะไคร้ เอาอะไรมาต้ม ต้มแล้วก็เอาไปตำ ไปปั่น ไปกรอง ไปอะไร ไม่มีค่ะ ของยุวดี ตำ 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 เทรวมใส่ทีเดียวเลย <laughs> แล้วก็เอานี่ พริกแกงใต้จ้า แกงใต้ก็ใส่ลงไปเลย แกงใต้ โอ้ย ย้านบ่เข้มข้น อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดใต้ นี่ใส่รวมกันไปเลย ถ้าใครไม่ชอบพริกแกงใต้ก็ใช้พริกแกงเผ็ดของเราได้นะจ๊ะ แกงเผ็ดก็ใช้ได้ อ้าว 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 นี่ ทูน่ากระป๋องนะจ๊ะ ใช้แบบ อันนี้วันนี้ใช้แบบเป็นทูน่าในน้ำเกลือ เดี๋ยวเราจะรินเอาน้ำเกลือออกก่อนนะ แล้วก็ใช้แต่ตอนทูน่า ใช้แต่อันนี้ทูน่า เดี๋ยวเราจะน้ำเขาออกสักน้อยนึงก่อนนะ แล้วก็ตำ ตำ ตำผสมไปเลย เรียบร้อย ใช้แค่สองกระป๋องพอ เดี๋ยวมันจะแค้นโพด รู้จักแค้นบ่ <laughs> แค้นคือข้นนะจ๊ะ เดี๋ยวมันสิข้นโพด ฮึบ เดี๋ยวเรารินเอาน้ำเขาออกก่อนนะ ถ้าใครไม่มีปลาทูน่าใช้ปลากระป๋องหรือว่าใช้เนื้อไก่ได้นะ ใช้อกไก่ก็ดีเหมือนกัน เพื่อความว่าเนื้อขนมจีนเราจะได้ โอ้โห แค่สองกระป๋องก็อย่าบอกเด้อ ได้หลายจังเด้อ นี่กัน นี่จ้ะ เราก็จะตำเนื้อทูน่าผสมกับพริกแกงนะจ๊ะ พริกแกงแล้วก็กระชาย ตำเพื่อว่าเขาจะได้เนื้อฟูขึ้นเนาะ เพราะว่าเขามาเป็นแบบเป็นก้อนๆ ไง กะทิจ้า วันนี้เราจะใช้กะทิขวดเหมือนเดิมนะจ๊ะ ใส่กะทิไปเลย อันนี้เป็นหัวมันเด้อ ใส่กะทิไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยอันนั้นอ่ะ ตามด้วยของที่เราตำไว้เนาะ แล้วให้มันเดือดสักหน่อยหนึ่งแล้วค่อยเพิ่มกะทินะ โอ้โห ดูเนื้อ <laughs> ข้นคักเลย เนื้อเยอะมาก โอ้ นี่ ใส่กะทิแล้วก็ใส่ที่เราตำไว้ นี่ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะจ๊ะ ทำอาหารแล้วแต่เราสะดวกเลย อาจารย์อย่าว่ากันนะคะ อาจารย์อาหารไทยห้ามว่านะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าอันนี้ทำแค่เรามีเวลาน้อยเนาะ เราไม่ได้แบบมีเวลาแบบว่าต้องไปต้มเครื่องทุกอย่าง เอามาปั่น เอามาตำ นี่คือสำหรับคนที่มีเวลาเร่งด่วนเหมือนยุวดีจ้ะ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ จ้ะ เริ่มปุดปัดปุดปัดแล้วเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้หางมันเนาะ ใส่หางมันลงไปเลยจ้า เพื่อให้มันมีน้ำเยอะขึ้น มันข้นโพด อู้ เดี๋ยวล้างครกก่อนเด้อ เอาหางกะทิล้างครกเลยจ้า เบิ่งทรงแล้ว <laughs> สิล้นหม้อบ่เนี่ย <laughs> นี่ ข้นมาก เดี๋ยวใส่เพิ่มอีก เดี๋ยวใส่กะทิเพิ่มอีกเราอะ มาเติมกะทิ เติมน้ำไปจนกว่าเราจะพอใจก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะข้น ใส่เบิดซะ ปะโถ กะทิโลนึง บ่แซ่บบ่มันบ่นัวให้มันรู้ไปเนาะเฮาอะ ทีนี้เนื้อสัตว์ที่เราจะใส่เข้าไปอีกก็จะมีนี่จ้ะ ตีนไก่ต้ม แล้วก็มีลูกชิ้นปลาจ้า แล้วก็อันนี้จ้ะ เลือดไก่ ล้นหม้อบ่ เอา มาลุ้นกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเด้อ พวก เบิ่งแม่ ข้นปานนี้มันบ่มัน มันปานนี้เอาผ้าพันหัวไว้ซะว่าเนาะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะใส่ เดี๋ยวเราใส่ตีนไก่เข้าไปก่อนเนาะ ใส่ตีนไก่เข้าไปแล้วก็ปรุงเครื่องเนาะ เดี๋ยว ค่อยๆ ตักกันเด้อ น้ำอีฟงใส่ ฟงใส่ตานี่ก็บ่แซ่บเลยนะ สิบอกไว้ให้ หนึ่ง ตีนไก่เข้าไปนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาเนาะ มันจะได้สุกพร้อมๆ กัน เพราะเราเคี่ยวไว้แล้ว เราจะไม่เคี่ยวนาน เดี๋ยวมันสิหิว <laughs> ว่ะ นี่ยังบ่ได้ปรุงเหียเด้อ เลือดไก่จ้า บอกให้มาลุ้นกันว่า อุ้ย นั่นน่ะ ฟงใส่ขาแล้วก็ เด้อ ปล่อยมันลงไป เฮาอะ มันได้แซ่บ แล้วก็อันนี้พร้อมเนาะ ได้ปรุง ได้สุกพร้อมกัน <laughs> อย่าคนแฮงเด้อ ค่อยๆ คนนะคะ คนค่อยๆ นะคะ มันสิหล่น <laughs> นี่ ปลาร้าจ้ะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ สงสัยจะเป็นแม่บุญล้ำมั้ง <laughs> การเอาบอกเอง <laughs> ไม่บอกยี่ห้อหรอก สงสัยจะเป็นแม่บุญล้ำ ปลาร้าสัก วันนี้เราหม้อใหญ่นะจ๊ะ เราใส่สัก 2 ทัพพีกับอีกนิดนึง นี่ น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่รสดีจ้ะ รสดีแล้วก็เพื่อความนัวนะ ใส่สักช้อนครึ่ง กลัวเค็มนะ มันสิเค็ม แต่มันเป็นหม้อใหญ่ แล้วก็ใส่ชูรสนะจ๊ะ อย่าเพิ่งตกใจผงชูรสเด้อ ปกติแกงหม้อน้อยเราใส่แค่ช้อนครึ่งเนาะ อันนี้หม้อใหญ่ใส่สัก 3 ช้อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ มุมนี้ยังบ่ได้เฮีย อ่ะ ห้าม <laughs> แฮมก่อน แฮม <laughs> มา แล้วก็นี่ เราจะตัดหน่อยนึงเนาะ เพื่อมีความแบบปะแล่มปะแล่มนิดหน่อย ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เด้อ หม้อใหญ่เราใส่ไปสักหน่อยนึงพอ นี่ เดี๋ยวเราก็คนๆ ก่อนนะจ๊ะ คนๆ ให้ ว่า หั่นก็ล้นแล้วก็ ใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วจ้ะ ใหญ่ที่ เหตุผลที่ใช้กระทะนี่นะคะ ไม่มีหม้อใหญ่กว่านี้แล้ว ใหญ่เลยก็คือเบอร์ 40 แล้ว ก็คือมันใหญ่โพดนะจ๊ะ งานนั้นเด้อ เด้อ มา เดี๋ยวค่อยๆ กันเนาะ ค่อยๆ ตะล่อมตะล่อมมาก่อนนี่ ขั้นตอนนี้คือจีกใบมะกรูดลงไปนะคะ เพื่อความสวยงามและหอมจ้ะ ใบมะกรูดมันช่วยหอม ถ้าเราจะใส่ตั้งแต่ทีแรกเลยก็ เดี๋ยวมันจะออกขมหรือติดขมหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าเราต้องตั้งหม้อไว้นาน เดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อยก่อนเนาะ แล้วเราก็เคี่ยวต่ออีกประมาณสัก 10 นาทีเนาะ เพื่อให้แบบว่าอันนี้มันซึมๆ ดีๆ เนาะ เคี่ยวจนได้ที่แล้ว ชิมกัน แซ่บเด้อ สิบอกไว้ให้ เอาตีนอันเดียวก็พอละว่า เพื่อแซ่บ เออ ตีนเดียวพอ เดี๋ยวมันสิเต็ม ตีนหนึ่ง ลูกชิ้นสามส่วน อันนี้ <coughs> สมัคร <coughs> นี่ แล้วก็นี่ตักน้ำยาราดไปเลยจ้า ใครชอบกระชายก็ใส่กระชาย หนูกระชายก็เยอะนะ นี่ นี่ เดี๋ยวใส่ตอนกระชาย นี่ นี่ ไป มีมะเขือ มะเขือตอแหล กินแล้วมันก็สิตอแหลคือมะเขือ กินก่อนเด้อ แล้วก็วันนี้นะคะ ตั้งชื่อเมนูก่อนนะคะ ขนมจีนน้ำยาพริกแกงใต้ปลาทูน่า บายเชฟชุดนอน เชฟยุวดีจ้า แซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ ไปกินนำกัน อร่อยจัง <laughs>